แล้วธุรกิจออนไลน์เราอยู่ตรงไหนอ่ะงงไอ้ธุรกิจออนไลน์เราอยู่เนี่ย ต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะ แบรนด์บางแบรนด์นะ บางแบรนด์มันก็อยู่กลุ่มนี้นะ อยู่ฝั่งนี้นะ แบรนด์ที่ไม่มีระบบ จะอยู่ฝั่งนี้ บางแบรนด์ก็มีระบบก็อยู่ฝั่งนี้ เห็นไหมทั้งทั้งที่ ทำธุรกิจเหมือนกันน่ะ เหมือนกันนะแต่อยู่คนละฝั่ง เราจะอยู่ฝั่งไหนดี ธุรกิจออนไลน์ มันมีทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้ด้วย อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีนะ ท่านจะสังเกตง่ายๆ มันจะอยู่ฝั่งไหนซ้ายหรือขวา ทำไมต้องบอกซ้ายหรือขวา มันต่างตรงนี้ การจะทำธุรกิจอะไรแล้วแต่ ฝั่งนี้จะ ไม่มีระบบ คือจะลงแรงเองหมดทุกอย่างเลย คือออกแรง บวกเวลานะ ถึงจะได้เงินฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้นะ เอาแรงตัวเอง บวกเวลาแล้วได้เงินตรงนี้ นะแต่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาเรียกฝั่ง active income คือจะจะได้เงินอ่ะ มันต้องลงแรงนะลงแรงกับเวลาแหละอย่างเนี้ยอย่าง employee คือลูกเป็นจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นข้าราชการอ่ะทำงานแปดชั่วโมงอ่ะนั่นคือเวลาแปดชั่วโมง แล้วกลับกับแรงของท่านอ่ะสองอย่าง ไปทำงานให้กับทางผู้ว่าจ้าง เอาเวลากับ ตัวท่านอ่ะไปแลกเงินวันละแปดชั่วโมงเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตีเป็นเงินไปนี่แหละเขาเรียกว่าใช้แรงทำงานเนาะอ่านะ อันนี้ ส่วน self employee คือธุรกิจส่วนตัวอันนี้จะจะเป็นลักษณะว่าพอมีเงินถุงเงินถังมีทุนหน่อยนึง ก็มาเปิดบริษัท อยากจะรวยอ่ะเอออันนี้ ก็อยากจะรวยอยากมีธุรกิจส่วนตัวก็กลับมาอยู่ฝั่งนี้ อาจจะออกมาตั้งคลินิกเหมือนหมอออกมาตั้งคลินิกเหมือนบริษัทรับเหมาก่อสร้างบริษัทขายวัสดุก่อสร้างบริษัททำผ้าม่านอย่างที่คุณสมัยจะทำนะทำเกี่ยวกับผ้าม่าน บริษัทขายขายครีมขายสบู่ยาสีฟันแล้วแต่นะ แต่ตัวเองต้องมาทำการ มีลูกน้อง อันนี้ต้องมีลูกน้องเนี่ยไม่มีลูกน้องไม่ได้ทำคนเดียวมันจะเหนื่อยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไปเป็นลูกน้องเขาใช่ไหมฮะพอมาทำธุรกิจตัว ตัวเองก็ไปไง อ่าก็ต้องมีลูกน้อง เพราะว่าอยากมียอดขายเดือนละอ่าเดือนละสิบล้านเนี่ย ขายคนเดียวไม่ได้เออต้องจ้างลูกน้องมา เรื่องแพ็คของอ่าอ่าแพ็คของส่งของอ่าขับหลายอย่างทำบัญชีทำทุกอย่างในโกดัง อ่านะตรงนี้ทำทุกอย่าง นะ แม้กระทั่งตัวเองนะ ต้องมีเงินเดือนให้ตัวเองด้วยนะเออบางทีทำแล้วไม่มีเงินเดือนก็จ้างตัวเองทำงานนั่นแหละ ก็ตั้งเงินเดือนให้ตัวเองมาเท่าไหร่ดีเหมือนผม ผมตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ผมก็ให้เงินเดือนตัวเองนะ <laughs> เอาตัวเองอ่ะ เออมารับจ้างบริษัทตัวเอง อ้าวแล้วมันมันไม่มีเงินเดือนเนี่ยถ้าไม่จ้างตัวเองเนาะก็ต้องตั้งเงินเดือนเองเท่าไหร่เท่าไหร่ อ้าวเงินเดือนสี่หมื่นเนี่ยเงินเดือนจะไม่เยอะหน่อยตั้งเยอะไม่ได้เดี๋ยวบริษัทจะขาดทุนก็ตั้งเท่าที่บริษัทมันไปได้อะเริ่มแรกนะ ผมก็ทำทุกอย่างเลย ขับรถขับลาส่งของทุกอย่างสารพัด เนี่ยนะเขาเรียกทำตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอะ ตรงเนี้ย เออ ไม่ทำไม่ได้นะเออต้องทำ พอคุณจะคุณจะเริ่มต้นทำบริษัท ไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะเออเนาะต้องไปยื่นขอจดทะเบียนบริษัทกับทางกรมพัฒนาธุรกิจใช่ไหมขอเปิดบริษัทจดทะเบียน ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่หนึ่งล้านห้าล้านสิบล้านแล้วแต่นะเอาแบบชำระเต็มหรือไม่ชำระเต็มอ่าไปเลือกเอานะก็ได้บริษัทชื่อนี้ก็เอาสามชื่อแล้วเขาก็ไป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 ดูใน Google ดูว่าชื่อมันซ้ำที่ไหนไหมพอเราได้ชื่อที่ไม่ซ้ำกันสามชื่อเราก็ไปที่ไปที่สำนักงานจะเอาชื่อไหนดีก็ไปปรึกษา อ่ะให้แฟนนะเอาเธอเธอจะเอาบริษัทอะไรชื่ออะไรดีมันโกโก้หน่อยพร้อมโลโก้เรียบร้อยเลยเห็นไหม เนี่ยกว่าจะเป็นได้บริษัทมันไม่หมูหมูนะเห็นไหมไอ้แค่ตรงนี้นะ อ่าต้องมีบริษัทเนาะและเสร็จแล้วทำไงพอได้ชื่อบริษัทแล้วก็ไปจดจดได้ปุ๊บทำไงอ่ะ อืมก็ต้องมาทำหนังสือบำรุงภาษีก็คือเรื่องของอัตราหุ้นหุ้นจะลงเท่าไหร่เท่าไหร่คืออย่างน้อยเป็นบริษัทก็ต้องมีอ้าวถ้าสองคนขึ้นไปก็คือเท่าไหร่ดีห้าสิบ ห้าสิบหรือแปดสิบ ยี่สิบ นี่คือการระดมหุ้น เอาเงินมาลงหุ้นลงขันอ่ะเอออันนี้คือบริษัทเนาะเสร็จแล้วเป็นไงต่อไปก็คือพอมีค้าขายเกินเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่อ่ะ ล้านห้าหรือไงอ่ะนะก็ต้องไปจดแวตอีกเออเดี๋ยวนี้เท่าไหร่เราต้องไปดูดีว่าถ้ายอดขายเกินล้านห้าก็ต้องไปจดแวตอีกอ่าให้มันทำถูกต้องนี่คือลักษณะของการเริ่มมีระบบภาษีเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่าตัวนี้นะท่านที่ทำเปิดบริษัทเราต้องมีเกี่ยวกับเรื่องภาษีละเกี่ยวข้องละรายได้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องออกแรงอย่างนะ เถ้าแก่ก็ลงมือนะเฝ้าอยู่นะ บางคนนี่มีธุรกิจเป็นพันล้าน หมื่นล้านก็ยังอยู่ฝั่งนี้นะ มีฮะมีเยอะเลยไอ้ที่ว่าระดับเป็นพันเป็นหมื่นก็มีนี่ฝั่งนี้ คือเถ้าแก่เลยไปไหนไม่ได้ก็มีอ่ะอายุแปดสิบเก้าสิบก็ยังวางมือได้อ่ะ จะส่งต่อให้ลูกลูกก็ เอ่อเพศอะไรรุ่นนี้คือรุ่นไหน เอ่อไม่อยากทำงานอ่ะเออปัญหาเนี่ย ส่งต่อรุ่นเนี่ยมันมีปัญญามีมีปัญหาตรงนี้แล้วจะส่งให้รุ่นลูกลูกก็เออ ไม่เอาอ่ะคืออยากไม่อยากไม่อยากเหนื่อยเหมือนพ่อ จุดที่ว่า เจ้าของอ่ะ สมมติว่าผมเป็นอย่างนี้ ลูกผมก็อาจจะไปเรียนอีกอันนึง จะมารับสืบทอด ของพ่อบอกไม่เอา <laughs> เห็นพ่อทำงานเหนื่อยจังเลยเนี่ยมันจะมีปัญหาการส่งต่อมันจะหมดเป็นรุ่นๆอ่ะ รุ่นพ่อทำ รุ่นลูกอาจจะมาใช้ <laughs> ใช้ใช้เอ่อรุ่นลูกก็มาใช้เงินนะเออแล้วรุ่นหลานก็มาก็ไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งต่อไม่เกินสองรุ่น อันนี้อย่างก็เสียข้อข้อที่ว่าการส่งต่อจะ ไม่ถึงรุ่นที่สอง สาม สี่จะมีปัญหานะนี่คือการมีธุรกิจส่วนตัวมันจะหมดแค่รุ่นในรุ่นหนึ่ง สมมติผมทำธุรกิจมาปั๊บเนี่ยเผลอๆนะ รุ่นลูกมันไม่เอาอีก อ่าปัญหาคือลูกไม่เอาอีกถ้าลูกไหนมันมันเอ่ออยากจะเอาก็เอาต่อบางคนก็ไม่เอาอีกอืมมันจะหมดเป็นไม่เกินสองรุ่นอ่ะ มาถึงรุ่นลูกปุ๊บก็เหอลูกไม่รุ่นหลังไม่เอาเหมือนรุ่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อ่ะเนี่ยคือปัญหาแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้จะอยู่กันโอ้โห อมตะนิรันดรนะนิรันดร์การเออตั้งที่จะอยู่ได้นาน คือเขาใช้ระบบ เถ้าแก่ฝั่งนี้จะดีหน่อย เขาจะสร้างระบบเหมือนเหมือนทางเจ้าสัวซีนะยกตัวอย่างเนาะเขาเปิดร้านสะดวกซื้อเนี่ย หมื่นกว่าสาขาใช่ไหม ก็ใช้ระบบทำงาน แม้เจ้าสัวไม่อยู่ เออลูกๆก็ยังทำได้อยู่ลูกๆไม่อยู่ หลานๆก็ทำได้อยู่เพราะเป็นการทำงานแบบใช้ระบบไง ถึงแม้ไม่มีเจ้าของเลยอ่ะมันทำไปส่งต่อได้ไปถึงรุ่นเป็นรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่เลย เนี่ยเห็นไหมมันดีตรงนี้ไงมันสามารถส่งต่อได้ เนี่ยเพราะนั้นหลายๆคนก็อยากจะเข้ามาสู่ระบบ มาสร้างระบบ ระบบต่างๆเฮ้เออไม่มีระบบมันจะ มันจะอยู่มันไม่ไม่ส่งต่อไปหลายรุ่นอ่ะเพราะฉะนั้น มันจะเป็นอย่างนี้นะอ่า นี่คือถ้าตัวนี้แหละ อันนี้ใช้เงินอย่างเดียว เออไม่ต้องมีระบบ อ่านี่ใช้เงินอย่างเดียวนะ investor คือลงทุนลงทุนอะไรล่ะ อยู่ในตลาดหุ้นก็เทรดหุ้นไปเนาะอยู่ในตลาดทองก็เทรดทองไหมอ่าไอ้ gold future ก็เล่นไอ้ gold ที่ขายซื้อขายแบบอ่าตามร้านก็ซื้อมาเก็บแล้วขายตอนที่มันช่วงแพงเนี่ยธรรมดาซื้อที่ลงทุนซื้อที่ดินนะซื้ออ่าคอนโดไอ้พวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคือการใช้เงินในการลงทุนแล้วก็ดูระยะว่าอีกห้าปีสิบปีช่วงที่เศรษฐกิจมันบูมก็ขาย แล้วเก็บเงินไว้ ไปซื้อตอนที่เศรษฐกิจมันมันลงแล้วก็ไปซื้อตอนที่มันราคาถูกแล้วก็ซื้อขาย ใช้ในการลงทุนตัวนี้เขาจะเล่นกันยาวหน่อยเล่นกันสิบปีอ่ะถึงจะรวยนะ ถ้าจะเล่นตรงนี้ต้องเล่นประมาณสิบปี จะรวยอ่าจะรวยช้าหน่อยแต่รวยที่แน่นคนนี้จะรวยมีเงินเก็บหน่อยไปลงทุนนะเล่นกันสิบปีอ่ะถึงจะรวยถ้าเล่นเอารวยปีต่อปีมันเป็นการเป็นการเก็งกำไรไปแล้วเนาะเออนะก็จะเล่นเล่นแบบเหมือนทาง อ่า เขา วี ไอ อ่ะนะเออเป็นเล่นแบบมี อ่า value invest คือการเล่นแบบหุ้นมีคุณค่าอ่าเขาเราเล่นแบบ วี ไอ เนาะไม่ใช่เล่นแบบกำไรอยู่ได้ฝั่งนี้เนาะอ่าทีนี้ ทำไมอ่ะ ธุรกิจออนไลน์ ที่เราจะเข้ามาสู่เนี่ยเออเราจะเอาไปอยู่ฝั่งไหน